สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Good Morning Thai Fight ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบ โมงเช้าแบบนี้นะคะ โดยเราจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬา สาระและบันเทิง แต่ว่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า กีฬาที่ได้หายสาบสูญไปกับกาลเวลากันนะครับ แต่ถึงแม้มันถือว่าเป็นกีฬาที่หายสาบสูญไป ก็ยังมีคนกลุ่มเล็กที่ยังเล่นกีฬาพวกนี้อยู่นะครับ กีฬาที่ หนึ่ง แข่งรถม้าศึกหรือ Chariot Racing เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในยุคโรมันและกรีซสมัยโบราณ เวลามีการแข่งขันทีไร คนจะแห่ไปดูกันจนถนนแถวนั้นโล่ง กีฬาสุดอันตรายนี้เป็นโอกาสให้ชาวบ้านที่เข้าแข่งนั้นมีฐานะดีขึ้น กีฬาที่ สอง การประลองยุทธบนหลังม้าหรือ jousting กีฬานี้เป็นที่นิยมในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า และเป็นการซ้อมสำหรับอัศวินในยุค medieval ก่อนที่เขาจะเข้ารบจริง แต่ก็มีเรื่องเล่าอีกว่าพวกอัศวินในสมัยนั้นจะใช้กีฬานี้ครองใจหญิงสาว โดยที่หญิงสาวนั้นจะตกเป็นของผู้ชนะ กีฬาที่ สาม ฟุตบอลในสมัยยุคกลาง หรือ medieval football กีฬานี้ได้ช่วยปูพื้นฐานให้กับกีฬาหลายแบบ เช่น อเมริกันฟุตบอล หรือรักบี้ คาดว่ามีคนเล่นกีฬานี้ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสี่ ในทวีปยุโรป คนในเมืองจะนิยมเล่นกันหลังเข้าโบสถ์เสร็จ โดยแบ่งทีมกันเป็นเขต เป้าหมายก็คือต้องวิ่งถือลูกบอลฝ่ากลุ่มคน สิบห้า คนไปอีกฝั่งหนึ่งของเมือง กีฬาที่ สี่ การจำลองศึกทางเรือ หรือ Naumachia ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ฮิตกันในยุคโรมันสมัยโบราณนะครับ กีฬานี้จะต้องแข่งกันในบ่อน้ำใหญ่ โดยที่จะมีเรือรบสองลำอยู่ในบ่อน้ำ ผู้คนที่เข้าร่วมในกีฬานี้ส่วนใหญ่จะเป็นทาสหรือนักโทษ และต้องสู้กันจนต้องตายไปข้างหนึ่ง ง่ายๆเลยเป็นการจำลองศึกทางน้ำแต่แบบมีคนตายจริง ๆ ดีแล้วล่ะครับที่กีฬานี้ได้หายสาบสูญไป กีฬาที่ ห้า การแกว่งกระบองหรือ club swinging นี่ก็เป็นกีฬาที่มีต้นตอจากประเทศอินเดียนะครับ ที่แรกการแกว่งกระบองเป็นวิธีการช่วยสร้างพละกำลังและการเคลื่อนไหวให้กับทหาร ทางทหารอังกฤษก็นำกีฬานี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมร่างกายของเขาด้วย การแกว่งกระบองนั้นได้เป็นกีฬาประเภทยิมนาสติกที่โอลิมปิกเกมในช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และ หนึ่งเก้าสามสอง ก็จบกันนะครับกับ ห้า กีฬาที่ได้หายสาบสูญไปกับกาลเวลา
ช่วงสาระในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการจมของเรือไททานิกค่ะ ไททานิกเป็นเรือตำนานที่โด่งดังไปทั่วโลกจากการอับปางของเรือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งของโลก เหตุการณ์นี้ค่ะ มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วล่ะ ว่าสาเหตุที่เรือจมมาจากการที่เรือชนกับภูเขาน้ำแข็ง จริงๆแล้วมันมีทฤษฎีใหม่ที่ว่าสาเหตุของการล่มของเรือไททานิกเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากภูเขาน้ำแข็งเพียงอย่างเดียว ในปี สองห้าหกศูนย์ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ได้มีสารคดีเกี่ยวกับเรือไททานิกออกมาเผยแพร่ และได้มีนักข่าวชาวไอริชคนหนึ่งที่ชื่อว่าซีแนนโมโลนีได้เสนอทฤษฎีใหม่ที่ว่าเหตุผลที่แท้จริงของการที่เรือไททานิกล่มนั้น จริงๆแล้วเกิดจากไฟไหม้ค่ะ โมโลนีกล่าวว่าเขาได้ภาพถ่ายหายากภาพหนึ่งของเรือไททานิกเป็นภาพก่อนที่เรือไททานิกจะออกทะเลค่ะ แสดงให้เห็นถึงรอยสีดำยาวกว่า สามสิบ ฟุตข้างตัวเรือ ได้มีวิศวกรหลายคนออกมากล่าวว่าสาเหตุที่เกิดรอยดำข้างลำตัวเรือเนี่ยมาจากความร้อนที่สูงเกินไปในส่วนของบังเกอร์ถ่านหินทำให้ตัวเรือเป็นรอยและได้รับความเสียหายค่ะ โมโลนีอธิบายว่าทางบริษัทผู้รับผิดชอบก็ทราบถึงเรื่องไฟไหม้ในบังเกอร์ดี แต่เนื่องจากไม่ต้องการเสียหน้า แล้วก็เสียผลประโยชน์ทำให้พยายามปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับ แล้วก็ให้ไททานิกออกเดินทางตามกำหนดเดิมค่ะ โมโลนียังเชื่ออีกว่าลูกเรือได้ย้ายบังเกอร์นี้ไปใกล้กับเตาหลอมโลหะ ซึ่งเมื่อเรือชนกับภูเขาน้ำแข็ง ก็ทำให้ไปชนกับจุดที่เสียหายอยู่แล้ว ให้เสียหายหนักกว่าเดิมทำให้เรืออับปางในที่สุดซึ่งหลังจากที่โมโลนีได้กล่าวถึงทฤษฎีนี้ขึ้นมา ก็มีวิศวกรหลายคนออกมาสนับสนุนแนวคิดนี้ แถมก่อนหน้านี้ก็ยังมีลูกเรือหลายคนที่รอดชีวิต ได้เคยกล่าวว่าเกิดไฟไหม้ที่บังเกอร์จริงๆ แต่ถึงจะเป็นไปได้ยังไงก็ตาม ก็ยังมีคนไม่เชื่ออยู่ดีค่ะ ซึ่งคนไม่เชื่อเนี่ยก็ให้เหตุผลว่า ต่อให้จะเกิดไฟไหม้ยังไงก็ตาม ยังไงเรือไททานิกก็ต้องจมอยู่ดี ก็ดันชนกับภูเขาน้ำแข็งแรงซะขนาดนั้น และทุกคนล่ะคะ คิดว่ายังไงกัน
สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีหนังไซไฟสามเรื่องสามอารมณ์มาแนะนำให้ได้ดูกันค่ะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกที่เราจะแนะนำนะคะ แฟนๆ หนุ่มแบรดพิตต์เนี่ยจะต้องดูเลย เพราะว่าค่าย twentieth Century Fox เนี่ยเขาได้นำ action ไซไฟมาให้ชมกันกับเรื่อง Ad Astra ภารกิจตะลุยดวงดาวค่ะ โดยนี่คือครั้งแรกนะคะในการรับบทนักบินอวกาศของหนุ่มแบรดพิตต์เลย เพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขาต้องเดินทางข้ามสุริยะจักรวาลนะคะ เพื่อไปตามหาพ่อที่หายไป ตอนที่ออกไปปฏิบัติภารกิจลับนั่นเอง แล้วในขณะเดียวกันนะคะ เขาต้องไขความลับต่างๆ ที่จะเป็นอันตรายนะคะ ต่อโลกไปพร้อมๆกันด้วย นอกจากจะได้ตัวพ่ออย่างพี่แบรดเนี่ยมาแสดงแล้ว ก็ยังมีดาราฮอลลีวูดชื่อดังอีกเพียบเลย ในส่วนของงานเอฟเฟกต์เนี่ยก็ถือว่าสมจริงมากนะคะ เพราะว่าผู้กำกับเนี่ยเขาได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้เหมือนจริงมากที่สุดนั่นเอง เคลมมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องไปดูสักครั้งนะคะสำหรับเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามอวกาศนะคะ จากค่าย Marvel ส่งเข้าประกวดค่ะ กับเรื่องนี้เลย Guardians of the Galaxy รวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาลค่ะ เรื่องนี้นะคะก็จะฉีกแนวจากหนังซูเปอร์ฮีโร่เดิมๆเลย เพราะว่าเขาเนี่ยได้ย้ายออกไปต่อสู้กันนอกโลกแทน โดยเรื่องราววุ่นวายนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ เพราะพระเอกสุดเกรียนของเราสตาร์ลอร์ดเนี่ยเขาได้ไปขโมยของมาแล้วของเนี้ยก็ดันเป็นของที่จอมวายร้ายของจักรวาลเนี่ยต้องการด้วยนะคะ เขาเนี่ยจึงโดนตั้งค่าหัวแล้วก็ต้องหลบหนีการตามล่าของคนทั้งจักรวาลเลย สุดท้ายเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมาร่วมทีมกับอีก สี่ คนที่เหลือนะคะ ส่วนจะรุ่งหรือจะรอดหรือไม่ก็ต้องไปชมกันต่อเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะก็มาจากแนวคิดที่เป็นการรวมทีมของฮีโร่ในศตวรรษที่ สามสิบเอ็ด นะคะไทม์ไลน์มันก็จะมาคู่กับเรื่อง Avengers เลย โดยสุดท้ายเนี่ยตัวละคร สอง เรื่องเนี่ยเขาก็จะไปเชื่อมกันค่ะ นอกจากความตลกเนี่ยกับฉากต่อสู้เจ๋งๆบนอวกาศแล้ว ก็ยังมีเพลงยุค เจ็ดสิบ เพราะๆให้ฟังกันมากมาย โดยตอนนี้มีให้ชมกันแล้วถึง สอง ภาคนะคะ ส่วนภาค สาม จะมาในปี สองพันยี่สิบสอง ก็ต้องรอติดตามกันค่ะสำหรับเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำให้ฟังกันนะคะ ก็คือเรื่อง Interstellar ทะยานดาวกู้โลกค่ะ ซึ่งเป็นผลงานจากผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนนั่นเองค่ะ โดยเขาจะเล่าเรื่องราวนะคะ ในยุคช่วงปลายของโลกนะคะ เขาเกิดเหตุการณ์เนี่ยคล้ายวันโลกจะแตกเลยก็คือดินแห้งแล้งนะคะ พืชผักเนี่ยล้มตายแล้วก็ฝุ่นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดทำให้มนุษย์เนี่ยเขาจะต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหารนะคะ แล้วก็ต้องเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ด้วย ทีนี้เขาเลยต้องมีภารกิจค้นหาดวงดาวดวงใหม่ขึ้นมาค่ะ โดยโนแลนเนี่ยเขาก็ได้เอาเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ มาเล่าให้ฟังในรูปแบบที่เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ถึงจะเป็นหนังที่เนื้อหาหนักมาก แต่ว่าดูแล้วไม่เบื่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามีเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวแทรกเข้ามาด้วย ในส่วนของภาพก็ทำได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าให้ความรู้สึกแบบเงียบๆโล่งๆ เหมือนแบบอยู่ในอวกาศจริง ๆ ค่ะ และนี่ก็เป็นหนัง สาม เรื่อง สามรสนะคะ ที่เราคัดมาแนะนำสำหรับคอหนังไซไฟโดยเฉพาะเลยค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะมีอะไรน่าสนใจมาให้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ กับรายการ Good Morning Thai Fight ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงเช้า วันนี้สวัสดีค่ะ